สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่ยื่นจบการศึกษาแล้ว ถ้าหากว่าเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อ ลองมาฟังคลิปนี้กันดูค่ะ โดยจะแบ่งออกได้เป็น สอง กรณีนะคะ หนึ่ง นั่นก็คือกรณีที่เพื่อนๆ จบการศึกษาตามหลักสูตร สถานศึกษาจะรายงานสถานภาพการศึกษาให้แก่เพื่อนๆ ที่จบการศึกษาค่ะ สอง กรณีที่เพื่อนๆ ไม่ได้จบการศึกษาตามหลักสูตร สถานศึกษาจะรายงานสถานภาพตามสถานะการศึกษาของผู้กู้ยืมค่ะ และต่อไปจะเป็นวิธีการชำระหนี้หลังจบการศึกษาค่ะ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆโหลดแอปกยศ Connect มาก่อนนะคะเพื่อนๆอยู่ในหน้าเข้าสู่ระบบแล้วให้เพื่อนๆกรอกเลขประจำตัวประชาชนและรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ
เมื่อเพื่อน และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็สามารถลงทะเบียนขอสิทธิ์เข้าใช้งานได้ค่ะเข้าสู่หน้าหลักเรียบร้อยแล้วก็ให้เพื่อนๆ
ค่ะ
คลิกตรงข้อมูลผู้ใช้งานได้เลยค่ะ
หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปดูรายละเอียดบัญชี เพื่อดูวันครบกำหนดชำระครั้งแรก
เพื่อนๆ ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ยื่นจบการศึกษาแล้วเนี่ย จะมีระยะเวลาปลอดหนี้ สอง ปี และถ้าหากเมื่อครบ สอง ปีแล้วก็อย่าลืมชำระหนี้คืนตามที่กำหนดด้วยนะคะ หากเพื่อนๆ มีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ฟังคลิปนี้จบแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมชำระหนี้เพื่อเป็นโอกาสทางการศึกษาให้น้องๆรุ่นต่อไปด้วยนะคะ